สวัสดีเสาร์วันจันทร์เด้อค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่จัดเปิดแล้วกินข้าวเรียบร้อยแล้ว แล้วเตรียมตัวสิไปโรงเรียนละค่ะ ใส่มึง ลองใส่มึง ลองใส่มึง
ปังปึ้ง
อ่ะ ลองใส่มึง ลองใส่แว่นมึง ลองใส่แว่นมึง คือบ่ บ่ใส่นะ เตรียมกระเป๋าติล่ะ ไป สิพาไปโรงเรียนแล้ว ให้กระเป๋านักเรียนเธอ มีสูทบ่นั่น
มี
ให้เยอะมามึง
แล้วก็จะพูดหลายตัว
อุ้ย จะบ่เว้าหลายมันก็สิฮู้ติว่ามีบ่มี
มันบ่มีดอกนั่น มันกระเป๋าอันนี้อยู่นั่น ว่าแต่เขาพูดหลาย เจ้าของบ่มี
เออ ว่าแต่เขาเว้าหลาย เคาะแน่ มันมีอิหยังอยู่ในเกิบบ่
อ้าว ต้องใส่รองเท้านั้นแหละ
ใหญ่พอแฮงล่ะ สิบวชอยู่มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ <laughs> โอ้ ใส่รองเท้าผ้าใบเองก็เป็นเด้อครับ โอ้ เขาเก่งเนาะ เรียนชั้นไหนแล้วครับ ฮะ เรียน ป.ใดแล้ว ป.ขี้ไก่นะ <laughs> รองเท้ามันพังแล้วพี่น้อง รองเท้ามันพังแล้ว ใส่เตะบอลติ ไอ้ยะ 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 ถ้าเป็นเหม่อลอยนะจ๊ะ ไป ไปโรงเรียนกัน ได้ตังค์กี่บาท ออมไหม ยังไม่ได้ตังค์เลย ออมไหมวันเนี้ย
ไม่ เราไปซื้อขนม
โอ้ย มันต้องออมตังค์บ้าง เออ ไปเลย ครับพ่อพี่น้อง เห็ดเขาไข่ขาว อ๋อ ติโต ดอกบักใหญ่ มื้อนี้ก็ลองเข้าดงเข้าป่าอีกคือเก่าแหละ เราบ่ได้ลงท่งกับสราวุธเด้อค่ะ โอ้ พี่น้อง <laughs> เขาไข่ขาว ดอกบักใหญ่เลย เอ้า ดอกที่สอง เขาว่าอีกบ่จักมื้อนี่พายุสิเข้าพี่น้อง นั่นคือเห็ดเขาไข่เลย เอ้า เห็ดเขาไข่พี่น้อง เอ้า มันก็พอมีให้เก็บอยู่ใดนี่ มันก็พอมีให้ข่อยเก็บอยู่ เห็ดก็ได้ พี่น้อง น่ะ อีกดอกหนึ่ง แล้วมันก็อยู่แบบเห็ดแห้งๆ เนาะ มึงยะนี่ โอ้ พอได้ป่นอยู่นี่ นี่ พอได้อยู่พี่น้อง เอ้า คู่นี้อยู่อย่างงามเลยเนี่ย นี่ โอ้ นี่ก็ได้นี่ เห็ดเผิ้งเขาพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ พ้ออีกแล้ว ดอกจูมพี่น้อง หนึ่งจูม ป๊าด พี่น้อง เห็ดกะยังว่า ยายสุเพียรลาวเก็บ มื้อนี้นี่เขามากับยายเลยค่ะ นี่ เราบ่ได้เอากะต่ามา ของเครือพี่น้อง เห็ดแตกเบิด โอ้ โอ้ย มีต้นเจ้าของเด้ อุตส่าห์เก็บได้บักอย่างงาม โอ้ย ว่าย่างก้าวข้าม ขามผ่านล่ะ โอ้ หมุนอุ้ยปุย หมุนอุ้ยปุย นั่นน่ะ เห็นบ่น่ะ อย่างงามเลย ยายเพียงลาวว่าสร้างล้มแล้วว่ะ ก็สิแม่นแล้ว สองดอกเด้อพี่น้อง โอ้ ของเครือล้ม ตีลังกาทวน โอ้ย นี่สาบ่ล้มใส่มีด อุ๊ย
โอ้ย หมุนอุ้ยปุย
เห็ดหมุนอุ้ยปุยยายแล้วว่ะ โอ้ย ดอกนี่พี่น้อง ใหญ่ งามคัก เห็ดเผิ้ง พอดอกจูม นี่ งาม นี่ งามเด้ อย่างงามเลยพี่น้อง สองดอก สองดอก สองดอก
ได้ดอก
สองดอก อีกสองดอก โอ้ พอได้ป่นได้กินได้แกงอยู่พี่น้อง ได้กับข้าวอยู่ ห่วยห่วย นี่ เผิ้งข้าวก่ำ นี่ก็เห็ด มีคนเขามาเก็บ ดอกอย่างใหญ่ นี่พี่น้อง กะต่าผู้ขาล้ม ของเครือล้ม เห็ดเผิ้ง นี่ก็แม่น แม่นแล้ว โอ้ ไข่หนึ่ง อีกไข่หนึ่ง รุ่นนี้ขาเตี้ยๆ เด้อพี่น้อง ขาสั้นๆ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งกาแฟ เห็ดเผิ้งไตไก่ เห็ดเผิ้งตอง โอ้ เนี่ยงาม เรียงกันแหลบแสบ สามดอก พี่น้อง มีเด็กน้อยนำ เดี๋ยวบ่เอาดอก พุ้น เห็นอีกแล้วดอกหนึ่งพุ้น ทางพุ้น เดี๋ยวไปเก็บก่อน ดอกหนึ่ง อู้ กำลังรุ่นนี่งามๆ เลยพี่น้อง อ้าว แบบมีแต่จุ่มๆ ได้บาดทีนี่ อู้ เก็บเห็ดมื้อนี้แหม เห็ดหน้าแล้ง อีกดอกหนึ่ง เห็ดหน้าแล้งพี่น้อง ขามันก็สิสั้น ดอกมันก็บ่ค่อยงาม ดอกมันสิแตกๆ แต่มันหอม แต่มันหอมกว่าหน้าฝน หอมกว่าหน้าเห็ดนะคะ หาไปอีกเรื่อยๆ พี่น้อง โอ้ ยังหายังเห็น ยังเห็น ยังหายังพ้อ แต่ว่าที่เห็นหลายสุดก็คือเห็ดเมา พอดีละพายุเข้าเห็ดเมายุบ เห็ดอันอื่นก็สิออกนะ นี่ก็เห็ดเมา เห็ดเมาหลายแฮง โอ้ย ยายเพียงเราเห็นเอา เห็นเอาแล้วพี่น้อง
นี่ดอกหนึ่งเลยอะ
อุ้ย ให้ดอกหนึ่งนู่นเนาะ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งแล้ววะ อู้ ก็เป็นได้ดอกหนึ่ง
นั่นละ
เออ เดี๋ยว เก็บก่อน ห่วย สร้างมาเห็ดหลายสะบัดที่นี่ โอ้ งามๆ เลย เห็ดเผิ้งกำลังงามๆ นั่นน่ะ
โอ้ เน่าก็มี
แต่เน่าก็มีได้ แต่เน่าก็ส่วนเนาะ อู้ แข็งๆ งามๆ เลยพี่น้อง เผิ้งตัวนี้แซ่บ แกงแซ่บแฮง เออ วาดที่โถ มันกำลังเป็น อู้ย กำลังเป็นเบบีก็มี ใจเย็นยาย ใจเย็น ดอกหนึ่ง อย่าว่าเรื่องตัดขา ตัดอยู่เด้อ ตัวนี้เข้ามาในโซนเห็ดเผิ้งแล้วเด้อค่ะ เราเข้าโซนเห็ดผึ้ง ต่อไปก็จะเป็นเห็ดเผิ้ง นี่ หลังแหล่ ดอกเดียว โดนๆ นี่ดอกหนึ่ง งามๆ ได้อยู่ บ่ได้ นี่ ดอก เห็ดมันแล้ง บานแบบนี้ ถ้าบ่แนมดีๆ บ่เห็นเลยพี่น้อง เห็ดพวกนี้ เพราะว่าสีเขาคือใบไม้ เห็ดผึ้งงามแท้
แล้วทำไมเอาตรงนี้ด้วย เขาบ่เห็นดอกนะ
เขากำ เขากำ ช้ำล่ะ ผลงานมื้อนี้พี่น้อง ถือว่าเกินคาดอยู่ เรื่องตีนเห็ดนี่กะบ่ต้องซีเรียสเด้อพี่น้อง ตัดอยู่ ตัดไปถิ่มสวนเจ้าของหมดละ เผื่อมันขึ้นนะคะ ไปค่ะ ไปเบิ่ง ไปลุ้นกันต่อ ถ้าบ่ได้ก็สิลงเฮือนล่ะ โอ้โห เจออีกแล้วพี่น้อง อุ้ย สิบอกว่าเห็ดเขาไคหน้าแล้งดอกบ่งาม แต่ว่าหอม หอมแฮง เว้ากับนี่ละ เว้ากับพี่น้องบ้านเมืองนี่ละ นี่ ว่ายายสุเพียรลาวย่างข้ามเห็ด ลาวบ่เห็นเห็ด แล้วนี่เห็น เผิ้งข้าวก่ำ แกงแซ่บ อีกดอกหนึ่ง แหล่ๆ แนวแหล่ๆ นี่ก็แหล่ นี่ก็งามพี่น้องเอ้ย ดีอยู่พี่น้อง เห็ดรุ่นนี้ขาสั้น ขาสั้นแนมยาก เตี้ย บอกง่ายๆ อุ้ย แต่ตัวนี้บ่ อันนี้ปานใด นี่ อีกดอกหนึ่ง บาน ยังแข็งอยู่เด้อ นี่เห็นจังซี่นี่ เอาขาได้ละ อุ้ย สปอร์อันนี้ล่ะ ไปพี่น้อง <coughs> ฮอดเฮือนแล้วค่ะ ต่อไปกะจะเป็นขั้นตอนของการเอาเห็ดออกนะคะ อู้ หน้าคือขาวแฮงค่ะพี่น้อง ขาวขี้ตั๋วเลยนี่ค่ะ ได้หลายอยู่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ กะบ่คิดว่าสิได้หลาย แต่มันก็ได้หลายนะคะ เดี๋ยวจะล้างเห็ดไปขายกันนะคะ ถ้าแม่นบ่ล้มนี่ ถ้าแม่นบ่ล้มกะต่าขวม สิได้หลายกว่านี้อยู่ค่ะ เห็ดเขาไคหน้าแล้งหอม หอมแฮงพี่น้อง เหมาะแก่การป่นมากเลยนะคะ เห็ด อันนี้มันเป็นเห็ดหลังแหล่นะนี่ มื้อนี้อากาศอยู่บ้านผือกะลมวอยๆ คือเก่าเด้อค่ะ เขาว่าพายุสิเข้า นี่เห็ดเผิ้งไตไก่ค่ะ หรือว่าเห็ดผึ้งกาแฟ กำลังมีแต่ดอกงามๆ เด้อพี่น้องนี่ แต่ถามว่าคือบ่ตัดขาอยู่ดงเลย บ่ได้ตัดอยู่ดงพี่น้อง นี่ทดลองเอาขามันมาเพาะเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่ ที่จริงสปอร์มันก็บ่ได้อยู่ในขาเห็ดเด้อพี่น้อง สปอร์มันอยู่ใต้ดอก นี่ใต้ดอกจังซี่ สปอร์เห็ด แต่ก็เพื่อความสบายใจของคนแหละ ตัดขาอย่างหนึ่งก็เห็ดมันสะอาด เวลามันอยู่ในกะต่ามันสะอาด บ่มีขี้ดินไปติดดอกเห็ดอื่นเด้อค่ะ เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ ใช่กะ ข้อขาด พ่อใหญ่จัดเปิดไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ไปโรงเรียนเรียบร้อย แล้วใครแน่ไปโรงเรียนง่าย ลูกสาวนุ้ยทุกคนบ่มีไผไปโรงเรียนยากพอคนเด้อ น้องอิงก็ไปโรงเรียนง่าย มีไผงอแงเกเรบ่ไปโรงเรียน ไม่มีนะคะ แต่ว่าถ้าสิมีก็มีปัญหาแต่เป็นผู้ขี้คร้านอาบน้ำ ทั้งพี่ทั้งน้องเอาโลด อุ้ย เดี๋ยวนี้สิเอาออกให้มึง เห็ดหลาย ได้หลาย แต่ว่าหลายแต่ดอกบาน แต่ว่าเขาออกหลายมื้อแล้วล่ะพี่น้อง สองมื้อสามมื้อแล้วล่ะ บานใหญ่ล่ะ นี่ดอก เนี่ยว่าถ้าแม่นกะต่าบ่คว่ำอะ สิได้หลายกว่านี้อยู่ค่ะ ช่วงนี้สังเกตมันก็ไปถ่ายคลิปแต่อยู่ทางท่งเด้อค่ะ ไปหาสารวุฒิ เพิ่นมีหม่องทำมาหากินเพิ่มขึ้นมาอีกแหน่ แบบไปแล้วแต่โอกาส ถ้าเขาเอิ้นก็ไป ถ้าเขาบ่เอิ้นก็บ่ได้ไปเด้อพี่น้อง แล้วเขามีงานประจำเฮ็ดนำจั่งซี้นะ เขามีงานเฮ็ดของเขา งามงาม เดี๋ยวสิตัดขาก่อนนะพี่น้อง โอ้ ได้หลายเติบ หนึ่งกระจาดใหญ่เลยนะคะ คลิปนี้ก็สิจบลงส่ำนี้ล่ะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ